สวัสดีครับผมนายเฉลิมวุฒิ น้ำนวลกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาลัยเขตปราจีนบุรีครับ คณะเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลและกระบวนการผลิต วันนี้ผมจะมาจำลองการไหลของลมผ่านโปรแกรม solidWorks นะครับ ขนาดชิ้นงานนะครับ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็น เป็นลูกบาศก์ด้านเท่านะครับ เริ่มแรกนะครับ รอแป๊บนึงครับ รอโปรแกรมโหลดแป๊บนึงครับ เข้า ก่อนอื่นครับ เข้าไปที่ For Submission ต่อไปครับกดเข้าที่ Wizard นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราตั้งชื่อชิ้นงานนะครับ ตั้งชื่อชิ้นงานว่าลูกบาศก์นะครับ แล้วกดเลือกอันที่สามนะครับ แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆเลยครับ ก็กด next อีก ติ๊กอันที่สองนะครับ กด next ไปเลยครับ ก็เลือก เลือกเป็นอากาศนะครับ แล้วกด next ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ค่าเป็นเก้าเจ็ดสิบครับ แล้วกด next ไปครับ แล้วก็ใส่ค่าตรง ใส่เป็นสามร้อยเคลวินนะครับ ก็ค่าแกน Z นะครับ เป็นลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เป็นเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ใส่เป็นสามร้อยเคลวินนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราก็ปรับขนาดกรอบของอันนี้ครับ ให้เท่ากับวัตถุนะครับ เพื่อไม่ให้มันคำนวณนานเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับ คลิกไปที่คำสั่ง go นะครับ แล้วเลือก Switch Go นะครับ อันที่สาม ไปติ๊กที่แกน x กับแกน y เอ้ยแกน z กับแกน y นะครับ เลือกคำสั่ง Math นะครับ แล้วก็อันนี้คือค่าของที่ของแกน y กับแกน z นะครับ ที่ได้มานะครับ เลือกคำสั่ง flow trajectory นะครับแล้วก็ ส่วนคำสั่งนี้เราเลือก velocity นะครับ เปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับเป็น ร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการแสดงผลนะครับ แล้วกดติ๊กถูกไปเลยครับ พอโปรแกรมมันรันแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะได้แรงลมออกมาแล้วครับ ก็มากดเพย์นะครับ เพื่อให้มันเห็นการไหลของลมนะครับ ที่ผ่านลูกบาศก์ ไปครับเรามาเลือกเราจะมาดูความดันนะครับ เราก็เลือกส่วนที่เราจะดูความดันของลมนะครับ ที่ไปกระทำต่อลูกบาศก์นะครับ นี่นะครับ ส่วนที่โดนลมนะครับ เห็นการปะทะที่มากกว่านะครับกว่าจุดอื่นนะครับ ที่ลมเข้าไปนะครับ ดูที่สีแดงนะครับ ความดันอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดจุดจุดแปดศูนย์นะครับ ส่วนสีเหลืองครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบจุดแปดศูนย์นะครับ แล้วก็สีเขียวอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสามจุดแปดศูนย์ นะครับ ส่วนสีฟ้าก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่คำสั่ง Go Plus นะครับ
แล้วกดโชว์บอกเขา
แล้วกด on นะครับ แล้วก็กดโชว์เลยครับ เราก็จะได้แรงดันที่กระทบกับแกน y นะครับ ลบ สามจุดสองหนึ่งแปด นะครับ กำลัง สิบ กำลังลบสิบหก นะครับ ที่แกน z อยู่ที่ ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าห้า นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ